พบกับตั้มวาวนะครับวันนี้จะมาอัปเดตโปรโมชั่นว่าดีสแควร์เราแต่ละรุ่นแต่ละคันมีอะไรบ้างประจำเดือน 9 กันยานะครับ รุ่นแรกฟาซิโอ ส่วนลด 6,000 เริ่มต้นผ่อนที่ 1,800 มีทุกสีนะครับฟาซิโอ รุ่นต่อมาครับเป็นแกรนฟิลาโน่ ส่วนลด 6,000 เริ่มต้นผ่อนที่ 2,300 บาทมีทุกสีเหมือนกันนะครับ นี่ยาวเลยทุกสี รุ่นต่อมา Yamaha NMAX ส่วนลด 4,000 บาทเริ่มต้นผ่อน 3,500 บาทมีทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัวเทคนะ ตัวนี้มีนะครับที่นี่มีพร้อมรับได้เลยนะครับทั้งสดทั้งผ่อนขายหมดเลยนะครับ รุ่นต่อมาครับเป็นพี่ใหญ่ครับตัว XMAX 300 ตัวนี้พร้อมรับได้เลยทั้งสดทั้งผ่อนนะครับมีส่วนลดให้ 10,000 บาทหรือว่าจะรับเป็นฟรีจดทะเบียนพรบนะครับพร้อมรับได้เลยทุกสีนะ รุ่นต่อมาครับเป็นตัว Yamaha Aerox ส่วนลด 6,000 บาทเริ่มต้นผ่อนที่ 2,300 บาทครับ ตัวต่อมาครับสายคลาสสิก XSR ส่วนลด 8,000 เริ่มต้นผ่อน 3,100 บาทครับ รุ่นต่อมาครับสายวิบาก WR 155 ส่วนลด 8,000 เริ่มต้นผ่อนที่ 3,500 บาทครับ ตัวนี้ครับ Yamaha Finn ใช้ดีมากครับ เริ่มต้น ส่วนลดอยู่ที่ 4,000 บาทผ่อน 1,600 ครับฟินตัวใหม่นะ UBS ล้อทอง รุ่นต่อมาครับเป็น Exciter ตัวใหม่นะครับตัวใหม่จะเป็น กุญแจ smart key แล้วตัวกุญแจธรรมดาก็มีนะครับตัวนี้ สีแดงก็มี smart key ตัวใหม่ก็มี เริ่มต้น 0% ผ่อนอยู่ที่ 2,700 บาท นี่ครับแล้วก็รุ่นต่อมาตัวนี้เลยครับ มาใหม่น้องใหม่ไฟแรงครับ PG1 ทั้งสดและผ่อนนะครับขายหมดเลยเริ่มต้นที่ 0% 0 บาทผ่อนเริ่มต้น 2,400 บาทพร้อมรับได้เลยนะครับ ทุกคันที่แจ้งมาเนี่ยครับรับประกัน 5 ปี 50,000 โลนะครับแล้วก็มีตัวฟินรับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ซื้อเสร็จบริการหลังการขายดูแลให้เลยครับพบกันที่ปากซอยพหลโยธิน 69/1 นะครับหรือว่าติดต่อที่เบอร์ 065 052 6578 @dsquare ครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ